พี่น้องชาวราศีสิงห์ครับในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2567 เส้นทางของจักรพรรดินีเส้นทางของความมั่นคงร่ำรวยสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานและการดำเนินชีวิตต่างๆเข้ามาด้วยมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนที่เกิดในราศีสิงห์ในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2567 นะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม จนถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีสิงห์ก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายน 2567 จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานเส้นทางการงานจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ8ถ้วย8ถ้วยคือโอกาสสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีการไม่ดีไม่มีงานทำหรือไม่ก็รอคอยการเปลี่ยนแปลงโอกาสของการงานนะครับเปิดกว้างขึ้นมาท่านจะมีการย้ายงานได้งานใหม่มีตำแหน่งใหม่มีการเดินทางไปรับงานใหม่รับตำแหน่งใหม่ ท่านจะผ่านอุปสรรคแล้วก็เริ่มต้นทำงานได้ตามใจได้มีความสุขในการทำงานต่อไปนะครับไม่ว่าท่านทำงานประจำหรือว่าทำอาชีพส่วนตัวสำหรับคนทำอาชีพส่วนตัวก็จะได้งานใหม่ๆเข้ามา งานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญผ่านอุปสรรคได้แล้วก็เริ่มต้นได้ดีมากนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น1ถ้วยนะครับบรรยากาศของการงานจะเริ่มดีขึ้นนะครับมีความสุขมีความพอใจมีกิจกรรมเข้ามามีคนมาแสดงความชื่นชมยินดีมีงานเลี้ยงมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือน กันยายนนี้นะครับนั่นผลลัพธ์จากความสำเร็จความมั่นคงของการงานที่เปลี่ยนแปลงขึ้นทำให้สภาพการดำเนินชีวิตมีความมั่นคงและก็อบอุ่นตามไปด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการงานเป็น Lover Lover คือประเด็นความรักความชอบความพออกพอใจพี่น้องชาวราศีสิงห์จะได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรักงานที่ท่านชอบมากเป็นพิเศษด้วยนะครับแม้ว่าบางครั้งผลลัพธ์อาจจะไม่เป็นไปตามที่ต้องการแต่ก็ไม่เป็นไรท่านยังพอใจที่จะทำได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินดาบนะครับมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยนั่นหมายความว่าท่านจะย้ายงานมีงานต้องทำมีปัญหาต้องแก้ไขมีเรื่องต้องสะสางจัดการและมีรายจ่ายอยู่ในส่วนนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่านู่นค่านี้เข้ามาด้วยนะครับก็มีความจำเป็นในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับระบบงานเกี่ยวกับงานใหม่ๆเกี่ยวกับการใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะครับเป็นราชินีดาบนะครับเป็นเรื่องของการสะสางปัญหาการตัดสินใจการวางแผนชีวิตดีๆนะครับในรูปแบบของ การงานด้วยการเงินด้วยชีวิตด้วยและก็มีส่วนที่สัมพันธ์ซึ่งกันและกันจะเลือกจะคิดจะทำจะตัดสินใจอย่างไรนะครับก็ขอให้มีเหตุมีผลใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น Hermit นะครับมีดวงของครูบาอาจารย์นักบวชสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินโอกาสของท่านคือการสร้างบุญสร้างกุศลและได้รับโชคลาภมีแสงสว่างเข้ามามีความสมบูรณ์มีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3คือเรื่องของความรักสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับมี5เหรียญอยู่ในประเด็นความรักและครอบครัวนั่นคือรายจ่ายจำนวนมากๆอาจจะเกิดขึ้นในครัวเรือนในเรือนของท่านในบรรยากาศของความรักครอบครัวอยู่ไม่น้อยนะครับซึ่งก็ต้องดูแลบริหารด้วยความระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับจะมีบรรยากาศภายในครอบครัวมีลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาทำให้มีความอบอุ่นมีความพอใจมีความสุขในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของความรักนะครับเป็น The Fool นะครับเป็นบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการพักผ่อนท่องเที่ยวและความรักก็อาจจะมีการเลือกนะครับมีการตัดสินใจเกี่ยวกับความรักอยู่ด้วยนะครับก็บอกกันเป็นแนวทางไว้คร่าวๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่ 4 คือเรื่องของอุปสรรคแนวทางชีวิต จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือ ราชินี เหรียญนะครับราชินีเหรียญคือความสมบูรณ์ความมั่นคงความร่ำรวยโอกาสต่างๆจะเกิดขึ้นนะครับท่านมีแนวโน้มจะได้รับทรัพย์จำนวนมากๆมีชีวิตที่มีความมั่นคงขึ้นต่อไปนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับโอกาสรับทรัพย์ร่ำรวยมีความรักก็เติมเต็มเข้ามานะครับเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 2 เป็นพระสังฆราชนะครับเรื่องของบุญกุศลเรื่องของแนวทางชีวิตที่ท่านจะสอดคล้องกับการสร้างบุญ หรือว่าการสร้างกุศลต่างๆการปฏิบัติธรรมการเข้าวัดในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับและก็เป็นแนวทางที่เพิ่มเติมเข้ามาคือจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์แนะนำให้ข้อคิดให้โอกาสแล้วชี้ผิดชี้ถูกชี้แนวทางการเดินหน้าต่อไปในเส้นทางของการงานหรือว่าการดำเนินชีวิตที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 เป็น Judgment เป็นข่าวดีๆท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการงานนะครับเป็นตำแหน่งงานที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้งานทำใหม่ได้ทำสัญญาใหม่ได้เจรจาตกลงการงานใหม่ๆเข้ามาด้วยใครที่รอข่าวการงานอยู่กันยายนท่านได้ข่าวดีๆเกี่ยวกับตำแหน่งงานหรือว่างานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับการเงินก็มีแนวโน้มที่จะได้รับโชคมีโอกาสดีรับเงินจำนวนมากความรักกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับและสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นฟื้นฟูสุขภาพได้เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะครับอธิษฐานขอในสิ่งดีๆท่านมีโอกาสที่จะได้รับนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีสิงห์นะครับเป็นจักรพรรดินีนะครับนั่นคือความมั่นคงสรุปสั้นๆว่าชีวิตจะดีขึ้นมากกว่าเดิมประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมการงานดีขึ้นการเงินดีมากรับทรัพย์จำนวนมากๆมีโอกาสได้เงินล้านโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาตลอดความรักเข้ามา รุ่งเรืองสมหวังมั่นคงและก็สมบูรณ์แบบมากนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีสิงห์ในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2561 การงานของท่านจะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคง มีโอกาสเปลี่ยนแปลงงาน มีโอกาสได้งานใหม่ ใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งานทำรวมทั้งตำแหน่งงานด้วย ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัว หรือว่าอาชีพอิสระท่านจะโดดเด่นมั่นคงต่อไป แม้ว่าท่านจะได้ทุ่มเทเพื่อความรักโดยที่ไม่ทุ่มเทเพื่อการงานบางอย่างโดยที่ไม่หวังผลกลับมาแต่ว่าผลลัพธ์จะดีนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินท่านมีเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่น้อยนะครับ ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางการเปลี่ยนที่อยู่การย้ายที่ทำงาน รวมทั้งค่าใช้จ่ายจิปาถะมากทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามโอกาสของท่านอยู่ที่โชคลาภอยู่ที่แนวโน้มที่จะดีขึ้น รับเงินจำนวนมากๆนะครับ ความรักก็อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับ บางคนย้ายงาน บางคนย้ายที่อยู่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักได้เหมือนกันนะครับ แต่แนวโน้มโอกาสความรักของท่านยังดี ยังมีความสมบูรณ์ลูกหลานบริวาร มีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านประคับประคองความรักได้นะครับ ส่วนโอกาสดีเยี่ยมนะครับ ท่านจะได้รับข่าวดีๆ เกี่ยวกับการงานการเงินความรักท่านจะร่ำรวย มีงานเข้ามาตลอด มีตำแหน่งใหญ่โตขึ้น ได้รับงานใหม่ๆเข้ามาและมีเงินเข้ามาตลอดด้วยนะครับ มีโชคใหญ่ด้วย มีความสมบูรณ์ มีความมั่นคง มีความลงตัวอย่างมากสำหรับพี่น้องชาวราศีสิงห์นะครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2567 มา สั้นๆนะครับ แต่ว่าครบทุกเรื่องทั้งการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับ ฝากกันเป็นแนวทางไว้ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านจงร่ำรวยสมบูรณ์มั่นคงทั้งงานเงินความรักนะครับ และก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ